สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ ทุกท่านเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านคะแยกรอบนะคะ ทุกท่านถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบนะคะ ก็ให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเรามาดูที่ 11กับพี่น้องว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนเริ่มหลุดแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มหลุดแล้วนะคะ หลังจากที่เข้ากันมาหลายวันทั้งตัวเด่นทั้งจับคู่เข้าไม่เข้านะคะ ทุกคนคะมา 3-4 วันแล้วนะคะ วันที่ 11หลุดหมดพี่น้องจะให้เด่น 9 และ 8 มา 0 7 4 6 2 เลขเด่นประจำวันมาไหมมาทั้ง 2 และ 7 เลยนะคะ ทุกคนบนล่างเลยนะคะ พี่น้องแต่ 9 กับ 8 หลุดหมดนะคะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องเอามาลุ้นต่อวันที่ 12 นะคะ FC ขาถ้าช่วงไหนหลุด FC หยุดก่อนนะคะ ทุกคนลุ้นเฉยๆก็ได้นะคะ พี่น้องลุ้นพอได้เบิ่งนะคะ ทุกคนขาบ่อยากตามกะเซาเมยก่อนพี่น้องพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 12 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 8 และ 7 นะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ พี่น้องมีเข่ามีหลุดทุกมือแล้วจะเด้อมาดูค่ะทุกคน 8 นะคะทุกคนค่ะ 80 84 86 83 7 ค่ะ 73 76 78 70 นะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ 8778 นะคะ คู่ที่ใจชอบ 1 คู่ มือนี้ใจมัก 73 37 พี่น้องคะถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ พี่น้องบ่มักผ่านได้เลยจ้ามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ FC ชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 3 กับ 8 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33 3 กับ 8 นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะมาดูค่ะ เด่นอยู่ที่ 8 และ 7 เด่นประจำวันอยู่ที่ 3 และ 8 เป็น 83 88 ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ 83 38 88 เจไม่ได้จับคู่ให้ถ้าชอบก็ตามได้ 7 ค่ะ 73 37 78 87 จับให้ทั้งสองคู่นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะคะ ทุกคนว่าพี่น้องมักบ่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันมันๆกันสุผู้ทุกคนด้วยจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ